สวัสดีค่ะ พบกับ Channel ZoneGus LifeOnTheWorld สวัสดีค่ะ พบกับ Channel ZoneGus กันอีกแล้วนะคะ วันนี้จะพาไปรับชมคลิปที่จะทำให้คุณมีทั้งความรู้สึกเศร้าและอบอุ่นหัวใจไปพร้อมกัน เรื่องราวของสัตว์ที่น่าสงสาร2ตัว ต่างทิศต่างถิ่นอาศัย ที่จะทำให้คุณรู้ว่าพวกมันก็มีหัวใจไม่ต่างกับมนุษย์เราด้วยเช่นกัน ซึ่งจะเป็นคลิปอะไรบ้าง แต่ก่อนจะไปรับชมนะคะ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ จากทางช่อง ZoneGus กันนะคะ ไปรับชมกันเลยค่ะ จิงโจ้น้อย ดูเดิลบัก กลางถนนสายหนึ่งในรัฐนิวเซาท์เวลส์ของออสเตรเลีย เจ้าหน้าที่ดูแลสัตว์ป่าได้พบเข้ากับลูกจิงโจ้กำพร้าตัวน้อย ยืนอยู่เพียงลำพัง มันยังเล็กเกินกว่าที่จะใช้ชีวิตด้วยตัวเองตามธรรมชาติได้ และเมื่อลูกจิงโจ้น้อยเห็นมนุษย์เดินเข้ามาใกล้ มันก็รีบกระโดดเข้าหา และยื่นแขนราวกับขอให้ช่วยอุ้มมันเอาไว้ ใครเห็นนะคะเป็นอดที่จะเอ็นดูมันไม่ได้เจ้าจิงโจ้น้อยถูกตั้งชื่อให้ว่าดูเดิลบักและได้ถูกส่งต่อนะคะไปยังสถานดูแลสัตว์ป่าเพื่อรับการฟื้นฟูทั้งทางร่างกายและจิตใจ เพื่อที่จะปลอบโยนและก็เติมเต็มความอบอุ่นที่มันสูญเสียแม่ไป ผู้ดูแลนะคะจึงมอบตุ๊กตาหมีตัวนุ่มนิ่มให้มันกอดแทนการสัมผัสจากแม่จิงโจ้ช่วยให้มันนะคะรู้สึกปลอดภัยและผ่อนคลายดูเดิลบักกอดตุ๊กตาตัวนั้นเอาไว้แน่นไม่ยอมปล่อยหลายสัปดาห์ผ่านไปแม้ว่าจิงโจ้น้อยจะเติบโตขึ้นแต่ดูเดิลบักก็ยังคงหวงแหนตุ๊กตาหมีของมันไม่ว่าจะนอนหรือจะนั่งอยู่กลางทุ่งมันก็มักจะโอบกอดเจ้าหมีตัวนี้เอาไว้ไม่ห่างตัวจนกระทั่งถึงเวลานะคะที่ดูเดิลบักต้องเข้าสู่ขั้นตอนเพื่อฝึกปล่อยคืนสู่ธรรมชาติแต่ก็ยังคงกลับมาเยี่ยมศูนย์ช่วยเหลือเป็นครั้งคราวเพื่อกินอาหารและกอดตุ๊กตาหมีที่คุ้นเคยปัจจุบันนะคะแม้ว่าผ่านไปหลายปีแล้วแต่จากข้อมูลล่าสุดดูเดิลบักแข็งแรงดีและกลับไปใช้ชีวิตในธรรมชาติได้แล้วนะคะแต่มันก็ไม่เคยลืมเพื่อนหมีตัวน้อยที่เปรียบเสมือนแม่ที่คอยให้ความอบอุ่นให้กับจิงโจ้น้อยตัวนี้เสมอนั่นเองเรียกได้ว่าเป็นเรื่องราวนะคะที่แม้จะดูเศร้าแต่ก็อบอุ่นหัวใจไปพร้อมๆกันนะคะ ปลาผู้น่าสงสาร เมื่อช่วงต้นเดือนมกราที่ผ่านมาที่พิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำไคเคียวคังของประเทศญี่ปุ่น เจ้าปลาแสงอาทิตย์ตัวหนึ่ง จู่ๆมันก็มีอาการซึมเศร้าหงอยเหงาแถมยังหยุดกินอาหารไปซะดื้อๆภายหลังจากที่พิพิธภัณฑ์นะคะปิดปรับปรุงชั่วคราวและไม่มีนักท่องเที่ยวมาเยี่ยมเยียนเหมือนเคยเจ้าหน้าที่เริ่มสังเกตว่าเจ้าปลาแสงอาทิตย์ที่น้ำหนักราวๆ28 กิโลกรัมตัวนี้มีพฤติกรรมแปลกๆมันชอบถูตัวไปมากับผนังตู้แถมของโปรดอย่างแมงกะพรุนก็ไม่ยอมกินเมื่อตรวจดูนะคะก็ไม่พบว่ามีอาการเจ็บป่วยอะไรจึงสันนิษฐานกันว่าสาเหตุน่าจะเกิดจากความเหงาและเพื่อปลอบใจเจ้าปลาขี้เหงาตัวนี้ทีมงานนะคะจึงลองจัดฉากให้มันรู้สึกเหมือนกับว่ามีคนมาเยี่ยมด้วยการนำภาพใบหน้าของผู้คนไปติดเอาไว้กับชุดของพนักงานวางเรียงรายอยู่นอกตู้ราวกับกำลังมายืนมุงดูมันนั่นเองผลลัพธ์ที่ได้นะคะแทบไม่น่าเชื่อเลยล่ะค่ะเพราะว่าปลาตัวนี้กลับมาสดใสขึ้นทันตามันว่ายน้ำอย่างกระฉับกระเฉงแล้วก็เริ่มกินอาหารอีกครั้งเรื่องนี้นะคะเลยกลายเป็นตัวอย่างที่น่าสนใจในความซับซ้อนทางอารมณ์ของสัตว์น้ำว่าพวกมันก็มีความรู้สึกและมีการตอบสนองต่อสิ่งแวดล้อมและแม้กระทั่งพวกมันยังรู้สึกผูกพันกับมนุษย์ไม่ต่างจากสัตว์เลี้ยงทั่วไปการใช้ภาพถ่ายคนช่วยปลุกชีวิตให้กับปลาตัวหนึ่งจึงกลายเป็นไอเดียสร้างสรรค์ที่โดนใจชาวเน็ตทั่วญี่ปุ่นหลายคนสัญญาว่าจะรีบไปเยี่ยมเจ้าปลาขี้อ้อนตัวนี้ทันทีที่พิพิธภัณฑ์เปิดให้บริการอีกครั้งได้ยินแบบนี้รู้สึกใจฟูแทนเจ้าปลาน้อยเลยนะคะ เรียกได้ว่าเป็นเรื่องราวนะคะที่แม้จะดูเศร้าแต่สุดท้ายก็จบลงด้วยความสุขนะคะหากว่าชื่นชอบคลิปนี้นะคะแอดก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะคลิปนี้ลาไปก่อนเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ